ครึ้มมาเลยครับวันนี้ ว้าว ถึงกรุงเทพแล้วครับ สวัสดีครับ ผมสาครับ วันนี้มาอยู่ที่สวนเบญจกิตินะครับ ด้านโน้นก็จะเป็นสวนป่า เบญจกิติแต่กำลังจะเดินไปนะ อันนี้ก็คือเป็นที่ที่ผมมาซ้อมวิ่งครั้งที่แล้วที่ วิ่งยี่สิบห้าโลนะวิ่งยาวก็จะเป็นรอบบึงตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้หมายถึงว่าพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ จะมาวิ่ง ยาวอีก วันนี้ก็เลยมาจ็อกเบาๆเล่นๆกันก่อนนะครับ เป็น vlog นะเพลินๆเพิ่งมาถึงกรุงเทพนะครับ เดินทางมา บินมาจากอุบล อุบลก็น้ำท่วมนะ แต่สนามบินไม่ท่วมนะครับ <laughs> สบายๆเลยครับรถมาจากอำนาจเจริญไปอุบลหนึ่งชั่วโมง แล้วก็บินมาหนึ่งชั่วโมง สบายมากๆเลยนะครับ มาถึงก็นั่งรถไฟฟ้าต่อ อ่า ผมใช้ shuttle bus นะ เออ นั่ง shuttle bus ก่อน shuttle bus ก็คือนั่งเป็นรถเมล์คล้ายๆกับ สีรถเมล์สีส้มอ่ะ ที่มันคันใหญ่ๆอ่ะเขาเรียกอะไรรถยูโรป่ะ เออ นั่นแหละ นะครับ แล้วก็มาลงที่เซ็นทรัลเวิลด์ต่อรถไฟฟ้า บี ที เอส มาที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด นะครับ พักอยู่แถวโรงแรมแถวๆนี้แหละนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีงานใช่ไหม แถวนี้นะครับ วันนี้ก็ มาวิ่งจ็อกกิ้งกันก่อน เริ่มเลยแล้วกันนะ วันนี้เรามาแบบเบาๆ ตอนนี้สี่โมง สิบนาที อากาศดีนะ ที่กรุงเทพวันนี้สี่โมงเย็นก็ไม่แดดแล้ว อากาศก็ น่าจะประมาณสักยี่สิบแปดองศา ยี่สิบเก้าองศา แต่ผมว่าประมาณนี้ผมวิ่งได้แล้วนะ สบายๆ ขอให้ไม่มีแดดนะครับ ไม่ค่อยชอบแดดเท่าไหร่ความจริง แล้วก็เดี๋ยว จะวิ่งไปเรื่อยๆนะ วันนี้ เจออะไรก็จะ พาดูพาชมไปด้วย จ็อกบอกวันนี้เพจเคนหกแล้วกันนะ หกไปปลายแล้วกันนะ ทางเข้าสวนป่าเบญจกิติ ก็ถือว่าเป็นการ ทดสอบเส้นทางก่อน ที่จะวิ่งยาวพรุ่งนี้ คือครั้งที่แล้ว ผมมาวิ่งแล้ว ผมวิ่ง เส้นที่มันเป็นรอบบึงอ่ะ มันก็วนไปเรื่อยๆ จริงก็เบื่อเหมือนกันนะ เขาเลยบอกว่าเพื่อนนะบอกว่า ให้ลองเข้ามาวนในป่าดู แต่ก็หนักใจอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่า ถ้าตั้งน้ำไว้อะ แล้วอะจะวนกลับมา ให้มันได้รอบแบบว่า สองสามกิโลอะ กลัวจะหลงอะ <laughs> กลัวหลงทาง เส้นทางคนวิ่ง อันนั้นเป็นเส้นจักรยาน คู่กัน อ๋อ โอเคนะ วิ่งที่นี่น่าจะดีเลยนะเนี่ย คิดว่าน่าจะทำความเร็วได้ด้วย แต่ว่าเดี๋ยว จะต้องดูก่อนนะครับว่ามันวนยังไง วันนี้เรามาคุยกันนะครับ เรื่อง ของ กล้ามเนื้อนะครับ เรื่องของกล้ามเนื้อที่มันจะ สูญเสียไป สูญเสียไปตามอายุของเรานะ คือ คนเราเนี่ยเกิดมานะครับ ก็จะ เป็นช่วงวัยทารกวัยเด็กนะครับ ยาวมาจนเป็นวัยรุ่น แล้วก็เป็นช่วง first jobber ช่วงประมาณอายุ ยี่สิบ ห้า สามสิบ ใช่ไหมครับ ช่วงเนี้ย กล้ามเนื้อมันจะพัฒนามาได้เรื่อยๆ เรื่อยๆ เพิ่มได้เรื่อยๆ เพิ่มได้เรื่อยๆ แต่พอเลยวัย สามสิบ ไปแล้วนะครับ แบบผมอะ จะ สี่สิบ แล้วอย่างเงี้ย กล้ามเนื้อมันก็จะเริ่มเข้าสู่ช่วงที่แบบว่า เริ่มมีการสูญเสียไปตามกาลเวลา คลิปนี้ก็เลยจะเป็นคลิปที่มาคุยกันแบบแก่ๆนิดนึงนะ <laughs> แต่ว่าเราก็ผมก็เป็นคนที่ เป็นวัยกลางคนแล้วแหละนะครับ ก็คือปีหน้าก็จะอายุ สี่สิบ แล้ว ก็เลยสนใจเกี่ยวกับเรื่องของ มวลกล้ามเนื้อที่มันจะเสียไป นะ อันนี้เรา คุยกันแบบเพลินๆนะ ไม่เครียดนะ <laughs> เพราะว่าสำหรับนักวิ่ง การสูญเสียกล้ามเนื้อไป มันยากอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเราอะ วิ่งจ็อกออกกำลังกายกันบ่อยๆนะครับ เพียงแต่ว่า มันก็อาจจะ เป็น ประเด็นที่เราจะไปคุยกับคนใกล้ตัวเราได้ นะครับ เช่นพ่อแม่พี่น้องหรือว่า ภรรยาแฟนหรือใครสักคนที่เขาไม่ค่อยออกกำลังกาย นะครับ ความเสี่ยง ที่จะสูญเสียกล้ามเนื้อมันก็มีอยู่ จริง นะ แล้วมันก็จะทำให้เราอ่ะ อืม เหมือนกับ เสี่ยงต่อการเป็นโรคอื่นๆนั่นแหละ ภาพนี้ที่ขึ้นข้างๆเนี่ย เป็นภาพที่ เป็นภาพตัดของต้นขานะครับ ต้นขาของคนที่อายุ สามสิบห้า ปี ห้าสิบห้า ปี แล้วก็ แปดสิบ ปี นะครับ ตัวนี้จะเป็นตรงกลางที่เห็นเป็นกลมๆเล็กๆ จะเป็นกระดูกต้นขาที่ชื่อ femur นะ femur ก็คือกระดูกต้นขานะครับ แล้วก็เห็นเป็น สีแดงๆ สีแดงๆตัวนี้เป็นกล้ามเนื้อ นะฮะ ส่วนสีขาวที่อยู่รอบๆหุ้มๆอยู่นั้นก็คือไขมัน เนี่ยเป็นเหตุผลที่บางทีอ่ะ เรามองขานะครับของ เอ่อคนหนุ่มสาว กับผู้สูงวัยอ่ะ มันจะคล้ายๆเดิมคือพันขนาดจะเท่าๆเดิม แต่เราไม่รู้เลยว่า ภายในจริงๆนะ มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ ตามกาลเวลาเนื่องจาก การเสื่อมไปของกล้ามเนื้อ แล้วก็ การเพิ่มมากขึ้นของไขมัน เราก็ดูเหมือนแบบ เออ ขาเราอ่ะ สมมติว่าเราอายุห้าสิบ สามสิบ สามสิบห้าเทียบกับห้าสิบ บางคนขามันก็คล้ายๆเดิมนะ ขนาดเท่าๆเดิม แต่เราไม่รู้เลยว่ากล้ามเนื้อภายในอ่ะ มันเสียหายไปแล้วมัน มันสูญหายไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ มันคือ สาเหตุหลักที่ทำให้เราอะ ไม่แข็งแรง เออไม่แข็งแรงนะครับ เนื่องจากว่ากล้ามเนื้อหายไป ทีนี้อ่ะมัน สูญเสียไปเร็วแค่ไหนนะครับก็ ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ตามบทความนี้นะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ ทุกๆสิบปี ฟังดูก็ เหมือนจะไม่เยอะไหม ปีละเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะนะถ้าหลายเป็นสิบปีหลายสิบปีขึ้นไปมันก็จะเยอะนะครับ แล้วก็พออายุเจ็ดสิบห้าขึ้นไป มันจะเสื่อมเร็วมากประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อสิบปีอ่ะก็คืออัตรามันจะเพิ่มขึ้นประมาณสักสองเท่านะครับซึ่งตัวของ muscle mass นะครับมวลกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็คือสัมพันธ์โดยตรงเลย กับ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อคือพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าคุณมี มวลกล้ามเนื้อมาก กล้ามเนื้อคุณก็จะแข็งแรง นั่นแหละนะฮะถ้าเกิดว่ามีมวลกล้ามเนื้อน้อยโอกาสที่ กล้ามเนื้อโครงสร้างจะไม่แข็งแรง มันก็ มีสูงนะครับมีสูงขึ้น คราวนี้กล้ามเนื้อมันสำคัญยังไงเอาง่ายๆนะ สมมุติคุณเคยเห็นโครงกระดูกใช่ไหมครับเพื่อนๆเคยเห็นโครงกระดูกอย่างเงี้ย โครงกระดูกอะถ้ามันไม่มีเส้นเอ็นกับกล้ามเนื้อมันก็เหมือนกับแบบไม่ต่อกันเลยนะ กระดูกมันก็เหมือนไม่ได้ต่อกันเองนะครับ จุดที่มัน ต่อกันอะ ก็คือ เส้นเอ็นใช่ไหมมาเชื่อมกับกระดูก ทีนี้ก็จะมีกล้ามเนื้อ แทรกเข้าไป ในเส้นเอ็นอีกทีหนึ่งใช่ไหมแทรกรวมกันมัดรวมกันไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ากล้ามเนื้อเรา สูญหายไป กล้ามเนื้อเราสูญหายไป แล้ว กระดูกเส้นเอ็นมันก็จะต้องเสียหายได้ง่ายเป็นธรรมดา เออใช่ไหมเพราะงั้นเราจะต้องทำยังไงล่ะ เพื่อให้กล้ามเนื้อของเราอ่ะ มันไม่หายไปซึ่งโรคเนี้ยก็ชื่อว่า sarcopenia sarcopenia นะครับ อืมก็คือกล้ามเนื้อมันสูญหายไป เฮ้ย
เฮ้ยซา โอเค
<laughs>
แกทำอะไรอยู่อ่ะ
ถ่ายคลิปอยู่
แกอยู่กรุงเทพเหรอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เจอเพื่อนว่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
อ่าชื่อเตยค่ะเป็นเพื่อนสะสมัยอยู่ที่ทับปจุฬาค่ะ
<laughs> เจอเพื่อนครับเป็นไงบ้างเตยจะไปไหนเนี่ยพอดีเรามาวิ่ง
อ๋อคือแบบเราก็แบบมาเดินเล่นกับเพื่อนเหมือนกันนึกวันนี้ลาก็เลยแบบเออเปิดทางเชื่อมแล้ว
อ๋อ สวัสดีครับ หมายถึงว่าเราเราไปตรงบ่อน้ำตรงนั้น
ใช่ใช่แล้วทางขวาน่าจะเปิดทางเชื่อมแล้ว
อ๋อเสร็จแล้วก็เข้าไปในอาคารนั้นอาคารอันใหม่ที่เขียนว่าเอเปกอะไรนั้นป่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ เห็นเหมือนเพื่อนแล้วเหรอ
เจอเพื่อนครับเมื่อกี้ <laughs> วิ่งวิ่งอยู่เจอเพื่อน ก็เจอบ่อยนะเพื่อนที่กรุงเทพนะแต่ก่อนอยู่กรุงเทพก็เป็นคนเพื่อนเยอะนะมีเพื่อนนะครับไม่ใช่ไม่มีเพื่อนนะ <laughs> เพื่อนที่สถาปัตย์นะใช่ไหม มีงานหนังสือที่ศูนย์สิริกิติ์นะครับเออว่ะ เดี๋ยวพาไปเที่ยว ได้ความมา ข้างบนนี้เขาให้วิ่งเปล่าวะ สงสัยเขาไม่ให้วิ่งนะ ให้เดินหรือเปล่า บรรยากาศดีมากเลยนะครับวันนี้อากาศดีเพลินมากๆนั่งเล่นลมไม้ก็ได้นะ ตัดเข้ามาสวนน้ำแล้วนะครับเมื่อกี้เป็นสวนป่านะ ก็ไปถามมาได้ความมาว่ารอบหนึ่งประมาณสามโลได้เลยนะ สองสามโลอะ รอบใหญ่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาวิ่งรอบใหญ่ดู นะตั้งน้ำไว้ เห็นจุดตั้งน้ำแล้ว สามโลกว่าแล้ว ทะลุมาที่ บึงแล้วนะครับ ตรงศูนย์สิริกิติ์ อ๋องานหนังสืออยู่ข้างล่างครับ คนเยอะมากๆเลยครับ คนเยอะมาก งานหนังสือผมเคยมานะตอนเด็กๆนะสิบกว่าปีที่แล้ว คนเยอะจริงๆเลยนะครับยังไม่ได้สักเล่มเลยนะผมอ่ะ เดี๋ยวว่าค่อยมาดูพรุ่งนี้ดีกว่า ก็ไปงานหนังสือมานะครับเมื่อกี้คนเยอะมาก คนใดชอบอ่านหนังสือนะ ก็เดี๋ยวไปวิ่งจ็อกต่ออีกหน่อยนึงนะครับผม ไม่ได้ซื้อหนังสือเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันวิ่งต่อไง ไม่รู้จะถือยังไงนะครับ <laughs> เดี๋ยวตอนเย็นมาอีกรอบนึง ทีนี้ก็คือว่าพอมันเสี่ยง พออายุเริ่มเยอะใช่ไหมครับอายุเริ่มเยอะมันก็เลยเสี่ยงที่จะเสียกล้ามเนื้อไป ตามอายุนั่นแหละ อืมมันก็สลายไป มันไม่ใช่ว่าไม่ใช้ เราก็เดินเหินแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติแต่มันก็หายไป นะครับวิธีการที่จะทำให้มันไม่หายไปมันก็มีอยู่หรือว่าชะลอนะครับ ก็คือการ ใช้ weight training นั่นเองนะครับก็คือต้องเล่น weight นะ สรุปก็คือทุกๆคนเนี่ยจะต้องมีการ weight training ด้วย นะเพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อมันคงอยู่อีกอย่างหนึ่งก็คือ nutrition นะครับ nutrition ก็คืออาหารเนี่ยก็จะต้องเติมเข้าไปให้มันถูกต้องด้วยเช่นโปรตีนนะครับ บี ซี เอ เอ ต่างๆนะครับก็จะต้องครบถ้วนพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว เดี๋ยวผมกลับที่พักก่อน อันนี้ก็น่าจะได้ประมาณ สามสี่ โลนะจากเบาๆก็ถามว่าวิ่งออกกำลังกาย ได้ไหมได้นะครับ ไม่อยากเวทก็มาวิ่งออกกำลังกายได้อืมบางคนก็ไม่ชอบเวท ก็มาวิ่งจ็อกกิ้งเดินเล่นนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างวันนี้ผมก็ไปเจอคุณลุงกินข้าวนั่งกินข้าวที่เทอร์มินอลด้วยกันก็ถามว่าผมมาทำอะไร ผมก็เลยบอกว่าเออผมก็เป็นนักกีฬาแหละ แกก็เลยถามว่า เออแล้วอย่างลุงอ่ะ ถ้าอยากจะแบบหุ่นดีหรือว่าแข็งแรงอะไรเงี้ย จะต้องทำยังไงหรอ <laughs> คือก็คือเป็นคนที่แบบอายุเยอะแล้ว หกสิบบวกอะ แล้วก็ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ก็จะแนะนำให้ ออกมาใช้ชีวิตออกมาเดินตามสวน สวนป่า เบญจกิตินะครับหรือตรงนี้ก็ได้ ตรงสวนสิริกิติ์เนี่ยแหละมันมีหลายสวนที่ต่อกับสวนลุมด้วยนะครับ สี่สิบห้านาทีทุกวัน เดินก่อนนะ เดินก่อน ทีนี้พอเริ่มวิ่งได้ ก็วิ่ง วิ่งได้ก็วิ่งต่อเนื่องนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็สลับเดิน อย่างผมตอนนี้ก็เดินแล้ว เดินพักก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาวิ่งใหม่ตอนเช้า ชิวๆนะครับ เดี๋ยวก็ไปกินข้าวแล้วก็เข้าที่พักนอนนะอยู่กรุงเทพสองคืนนะครับ แล้วจะมีอะไรถ่ายไปให้ชมกันหลายๆอย่างจะพาไปดูนั่นดูนี่นะครับ <laughs> วันนี้ผมจากขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ